จับตาหลัง 29 กันยายน F-16 หย่อนไข่ท่วมเขมร หมั่นไส้สางปมเดือดยั่วยุตลอดสัปดาห์ หลายคนคงสงสัยตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าทำไมทหารไทยถึงยังคงสงบนิ่ง ทั้งที่กัมพูชาสาดยั่วยุแทบทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนเล็กขึ้นฟ้า การลอบเข้ามาในเขตรั้วลวดหนาม หรือแม้แต่กระทั่งการสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนฝ่ายตนถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำตอบมันไม่ได้อยู่แค่ในรั้วค่ายทหาร แต่อยู่บนเวทีโลกด้วย นั่นคือการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งที่ 80 UNGA 80 ซึ่งเพิ่งจะปิดม่านลงในวันที่ 29 กันยายน การรั้งเกม ความใจเย็นที่ดูเหมือนจะยอมยอมกันอยู่นี้ จริงๆ แล้วเป็นยุทธศาสตร์เชิงลึกของฝ่ายไทย เพื่อป้องกันไม่ให้เขมรลากเรื่องชายแดนไปแห่กลางสภาโลก แล้วตีบทแตกเป็นผู้ถูกกระทำ เกมสร้างภาพของเขมร กัมพูชาไม่ได้เล่นเพียงแค่เกมชายแดน แต่กำลังเล่นเกมความชอบธรรมในสายตานานาชาติ พวกเขารู้ดีว่า หากเปิดศึกอาวุธหนักก่อน ภาพลักษณ์จะเสียทันที ดาวเทียมนานาชาติที่กำลังจ้องอยู่ตลอดเวลา จะบันทึกทุกความร้อน ทุกการยิง และทุกการเปิดฉากไว้เป็นหลักฐานไม่ต่างอะไร จากกล้องวงจรปิดระดับโลก เพราะฉะนั้นสิ่งที่กัมพูชาทำได้ จึงมีเพียงยั่ว ยั่ว และยั่ว ยิงปืนเล็กเป็นระยะระยะ สาดกระสุนขึ้นฟ้า ลอบเข้ามาที่แนวรั้วให้เกิดการกระทบกระทั่ง แล้วรีบตีโพยตีพายโชว์ต่อชาวโลกว่า โดนรังแก ทั้งหมดเพื่อรอช็อตเดียว ลากไทยขึ้นศาลโลก ICJ ด้วยข้ออ้างพิพาทดินแดน ทำไมไทยต้องอดกลั้น หลายคนอาจคันไม้คันมือ อยากเห็นทหารไทยสวนกลับให้สะใจไปเลย แต่ทหารเราไม่ได้บุ่มบามอย่างที่เขมรคาดการณ์ กองทัพรู้ดีว่า หากเผลอเปิดอาวุธหนักแม้เพียงลูกเดียว มันคือหลักฐานที่เขมรจะเอาไปห้อยคอเล่นละครน้ำตา บนเวที UNGA ได้ทันที กองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 เลือกเล่นตามน้ำอย่างสุขุมรอบคอบ กดไว้ด้วยอาวุธเบา ตักเตือนแทนการกดไก่ และรอให้เวทีโลกปิดฉากไปก่อน คำสั่งจากเบื้องบนก็ชัดเจน รัฐบาลไม่แทรกแซง ทหารจัดการเองเต็มที่แต่ต้องรอบคอบ หลัง 29 กันยายน เกมเปลี่ยน พอ UNGA 80 จบลง ทุกอย่างก็เปลี่ยนทันที วันที่ 30 เป็นต้นไปคือเส้นแบ่งเวลาใหม่ เพราะความระมัดระวังทางการทูตหมดอายุในวันนั้นแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือปมความหมั่นไส้ที่สะสมมาตลอดทั้งสัปดาห์ อย่าลืมว่ากำลังหลักของไทยไม่ได้มีแค่กองกำลังภาคสนาม แต่ยังมีฟ้าเป็นสนามรบสำคัญ เครื่องบินรบอย่าง F-16 และกริเพนพร้อมทำงาน หากกัมพูชาก้าวพลาด ยิง BM-21 หรือปืนใหญ่เข้ามาแม้เพียงนัดเดียว มันจะกลายเป็นไฟเขียวให้ไทย เปิดเกมสวนอย่างเด็ดขาดทันที และเชื่อได้เลยว่า หากถึงวันนั้น ไข่เหล็กจากฟากฟ้าจะโปรยลงจนฝั่งตรงข้ามต้องหอบเอาความเสียหายกลับไปกอด ไม่ใช่คำพูดสวยหรูในสภาโลกอีกต่อไป ศึกที่ไม่ได้มีแค่กระสุน เบื้องหลังการปะทะชายแดนยังมีการเมืองไทยกัมพูชาเป็นเงื่อนไขสำคัญ ฝ่ายโน้นกำลังจับตาเสถียรภาพรัฐบาลไทย ประเมินอำนาจทหารว่ามีมากน้อยเพียงใด ในขณะที่ไทยเองก็ใช้โอกาสนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า กองทัพไม่ใช่พวกใจร้อน แต่สุขุมเยือกเย็น และพร้อมเล่นเกมระยะยาว เขมรหวังจะเอาศึกเล็กๆ ตรงชายแดน ไปต่อยอดเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลก แต่ไทยเลือกที่จะรอ รั้งเกมไว้ไม่ให้พวกเขาได้ภาพตามต้องการ คำถามสุดท้าย หลัง 29 กันยายน ทุกอย่างจะยังเป็นเกมยั่วๆ ยิงปืนเล็กขู่กันเหมือนเดิม หรือกัมพูชาจะพลาดท่า เปิดปืนใหญ่จริงๆ ถ้าเป็นอย่างหลัง เราอาจได้เห็น F-16 ของไทย โชว์พลังเหนือฟ้าหย่อนไข่เหล็กลงแบบไม่เกรงใจใคร สิ่งที่แน่ก็คือ คนไทยทั้งประเทศกำลังจับตา และคราวนี้อาจไม่ได้มีแต่ความสงบให้เห็นเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่จะเป็นการสางปมเดือดให้สะใจแบบเต็มรูปแบบ นี่แหละคอลัมน์ หลัง UNGA 80 สงครามไม่ได้มีแค่ที่ชายแดน แต่กำลังเล่นกันบนสายตาของโลกทั้งใบ แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังถ้าเช้าวันหนึ่ง ได้ยินเสียง F-16 แหวกฟ้า พร้อมไข่เหล็กที่หมั่นไส้มานานแล้ว
ศึกรอบสองเขมรจะเจออาวุธอะไรใหม่จากไทยบ้าง จะได้เข็ดหลาบ ไม่กล้ามาคุกคามความมั่นคงอีก คอลัมน์ยาว มัน ดุดัน วิเคราะห์จากสนามจริง สายตานานาชาติ และของจริงในคลังอาวุธ สัปดาห์ก่อน ใครหลายคนงงว่าทำไมทหารเรายังนิ่ง คำตอบสั้นๆ แต่หนักแน่นคือ มันไม่ใช่แค่เกมระหว่างทหารสองกองทัพอีกต่อไป แต่เป็นเกมระหว่างประเทศบนเวทีโลก ประเทศไทยเลือกใช้ความอดทน เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ จนกว่าเวทีการทูตใหญ่สุดอย่าง UNGA ครั้งที่ 80 จะผ่านพ้นไปแล้ว ปิดม่าน 29 กย เพราะภาพเดียวที่ออกจากสนาม คือภาพที่ดาวเทียมและกล้องระดับโลกบันทึกไว้ได้ จะกลายเป็นหลักฐานบนโต๊ะเจรจา และในเวทีสากลทันที เรื่องนี้ถูกจับตามองจากนักวิเคราะห์นานาชาติอย่างใกล้ชิด ด้วยหลักฐานดาวเทียมและรายงานผู้เชี่ยวชาญด้วย วิกิพีเดีย plus one แต่พอวันที่ 30 กันยายนมาถึง เชือกที่ผูกไว้ก็ถูกปลด นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทุกคนต้องจับตา เพราะไทยจะไม่ต้องกังวลกับการให้ฝ่ายตรงข้าม ถือภาพผู้ถูกกระทำในสภาโลกอีกต่อไปแล้ว และนั่นแหละคือจุดที่คำถามสำคัญเกิดขึ้น ว่าถ้าเขมรยังคงยั่วยุ ไทยจะมีของใหม่อะไรให้เข็ดหลาบบ้าง 1. ฟ้าเป็นสังเวียน เครื่องบินขับไล่และอาวุธความแม่นยำ F-16 กริปเปนและกำลังทางอากาศอื่น ๆ ประวัติศาสตร์เมื่อเดือนกรกฎาคมแสดงให้เห็นแล้วว่า อากาศคือพิกัดที่สามารถเปลี่ยนเกมได้จริง ข่าวต่างประเทศรายงานว่าในช่วงการปะทะหนักที่ผ่านมา ไทยมีการใช้ F-16 ในการโจมตีบางเป้าหมายทำให้การนำกำลังอากาศกลับมาเป็นตัวเลือกที่น่าเกรงขามมากเหตุการณ์ลุกลามอีกครั้ง รอยเตอร์ส ในทางปฏิบัติ ฟ้าให้ความได้เปรียบ 3 ด้านคือ ระยะไกล ความเร็ว และอาวุธนำวิถีที่ทำลายเป้าหมายเฉพาะจุด โดยไม่ต้องถล่มทั้งพื้นที่ นั่นคือเหตุผลที่ทหารไทย อาจเลือกใช้การแสดงกำลังทางอากาศ เชิงคุกคามก่อน ก่อนจะลงมือตอบโต้จริงจัง ซึ่งจะเป็นการสยบการยั่วยุ โดยไม่ต้องแลกกับการสูญเสียที่ไม่จำเป็นในแนวราบ 2. อาวุธนำวิถีแบบแม่นยำ Precision Strike ให้เจ็บพอรู้สึก แต่ไม่เปิดสงครามเต็มรูปแบบ ถ้าเขมรพลาดก้าวขึ้นไปใช้ปืนใหญ่หนัก หรือ BM 21 ยิงข้ามเส้น นโยบายเชิงป้องกันของไทย อาจเลือกความแม่นยำสูง อาวุธนำวิถีที่โฟกัสจุดสั่งการ ป้อมปืนใหญ่ หรือคลังกระสุน ไม่ได้หมายความว่าจะปิดเมืองถล่มหมู่บ้าน แต่เป็นการทำลายศักยภาพโจมตีของอีกฝ่ายแบบได้ผลและรวดเร็ว ซึ่งจะสอนบทเรียนให้ฝ่ายยั่วยุว่า โจมตีเราเท่ากับสูญเสียความสามารถในการโจมตีซ้ำ แนวคิดแบบนี้ปรากฏในปฏิบัติการสมัยใหม่ หลายครั้ง ทั้งในภูมิภาคและทั่วโลก งานวิเคราะห์สถานการณ์ และการใช้กำลังเชิงจุด วิกิพีเดีย โลกสงครามวันนี้ไม่ได้มีแต่ลูกชิ้นเหล็ก อีกมิติสำคัญคือการต่อสู้ในย่านความถี่ EW Electronics Warfare การรบกวนการสื่อสารของกองกำลังฝ่ายตรงข้าม การทำให้ GPS พลัดพราง หรือการปิดการทำงานของเรดาร์และโดรนฝ่ายตรงข้ามชั่วคราว จะทำให้การโจมตีใหญ่ ๆ ของเขมรไม่มีที่พึ่ง ปฏิบัติการประเภทนี้ช่วยลดความเสี่ยงให้กับกำลังภาคพื้นดินของเรา และบีบให้ศัตรูต้องระมัดระวังก่อนกดไก่ หมายเหตุ อิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่อาวุธที่เห็นผลในภาพสวยๆ แต่มีผลทางยุทธวิธีมหาศาล เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับการตอบโต้แบบมีชั้นเชิง 4. อากาศยานไร้คนขับ UAV โดรน สอดแนมจู่โจมกวาดล้างเป้าหมายกลุ่มเล็ก โดรนสายสอดแนม และโดรนติดอาวุธขนาดเล็กเป็นเครื่องมือที่เรียกได้ว่า ถูกและตรงประเด็นสำหรับการทำลายตำแหน่งยิงเล็กๆ หรือเครื่องมือสังเกตการณ์ของฝ่ายตรงข้าม โดยไม่ต้องส่งหน่วยภาคพื้นดินเข้าไปเสี่ยงชีวิตมากเกินไป หากมีการปะทะต่อเนื่อง ไทยสามารถใช้โดรนในการรวบรวมข้อมูลเชิงลึก และจัดการเป้าหมายที่มีความเสี่ยงต่ำต่อการก่อให้เกิดเหตุขยายวงได้ 5. หน่วยปฏิบัติการพิเศษและกองกำลังพิเศษ ตัดระบบสนับสนุนเบื้องหลัง เมื่อการสู้รบไม่ใช่เพียงการปะทะกันในแนวหน้า การตัดระบบโลจิสติก การทำลายคลังกระสุน หรือการจับกุมหน่วยที่เดินลอบเข้ามา จะเป็นการตอบโต้ที่เจ็บปวดและได้ผล หน่วยพิเศษของไทยมีบทบาทสำคัญในการดำเนินการเชิงเลือกเป้าหมายแบบนี้ ซึ่งไม่หวือหวา แต่ทำให้ฝ่ายยั่วยุสูญเสียความต่อเนื่องทางยุทธวิธี 6. กำลังทางเรือและการปิดล้อมทางเศรษฐกิจถ้าจำเป็น แม้ว่าการปะทะในขณะนี้จะเป็นเรื่องชายแดนทางบก แต่เรือสามารถใช้เพื่อควบคุมการลำเลียง เส้นทาง supply หรือแสดงกำลังทางทะเล เพื่อกดดันรัฐบาลฝั่งตรงข้ามแบบไม่ต้องแลกกับการยิงกันยับเยิน การปิดล้อมบางรูปแบบทางเศรษฐกิจ หรือมาตรการคว่ำบาตรเป้าหมายเฉพาะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่รัฐใหญ่ๆ มักใช้ร่วมกับการแสดงกำลังทางทหาร 7. ข้อมูลดาวเทียมและหลักฐานเชิงนิติวิทยาหักล้างภาพการเป็นเหยื่อ อย่าลืมว่าใครมีหลักฐานชิ้นจริงมักได้เปรียบในเวทีระหว่างประเทศ การใช้ข้อมูลดาวเทียม ยืนยันจุดยิง จุดความร้อน หรือเส้นทางการเคลื่อนกำลังของอีกฝ่าย จะทำให้ข้อกล่าวหาในสภาสากล หรือการฟ้องร้องต่อศาลโลก กลายเป็นเรื่องยากขึ้นสำหรับผู้ยั่วยุ งานวิเคราะห์ทางภูมิสารสนเทศ และรายงานจากสถาบันอิสระ ถูกอ้างถึงบ่อยครั้ง ในการสรุปว่าใครเป็นฝ่ายก่อเหตุเชิงบูรณาการก่อน วิกิพีเดีย plus one แต่ข้อจำกัดคืออะไร ไม่ใช่แค่ฝ่ายตรงข้าม แต่ผู้เล่นระดับนานาชาติยังจับตามอง แม้ไทยจะมีตัวเลือกยุทธศาสตร์มากมาย แต่การใช้กำลังทุกครั้งต้องชั่งน้ำหนักผลทางการทูตด้วยอย่างหนัก การสาดอาวุธหนักโดยไม่คำนึงถึงผลสากล อาจทำให้ไทยต้องรับแรงดันทางการเมือง การคว่ำบาตรหรือการถูกตัดขาดการสนับสนุนจากพันธมิตรบางส่วนได้ ดังนั้นการเลือกของใหม่ที่จะทำให้เขมรเข็ดหลาบ ต้องเป็นการเลือกที่แม่นยำ เชิงยุทธศาสตร์ และมีเป้าหมายชัดเจน ไม่ใช่การระบายอารมณ์ รายงานจากผู้เชี่ยวชาญนานาชาติชี้ชัดว่า เหตุการณ์ในพื้นที่ได้รับการตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน และการประเมินแหล่งกำเนิดการยกระดับตึงเครียดย้อนหลัง มักระบุว่ามีการกระทำที่ทำให้สถานการณ์บานปลายจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซึ่งทำให้การออกหมัดแต่ละครั้งขึ้นอยู่กับหลักฐานและการสื่อสารกับนานาชาติ บทสรุป ถ้าจะสางให้เข็ดหลาบ ต้องเลือกอาวุธที่มีเป้า ชัดและพิสูจน์ได้ หลัง UNGA 80 ผลไป ไทยมีพื้นที่มากขึ้นในการเลือกตอบโต้ แต่วิธีที่ชาญฉลาดคือใช้ความเจ็บปวดเชิงยุทธศาสตร์ มากกว่าความรุนแรงแบบสุ่ม การแสดงกำลังทางอากาศด้วยเครื่องบินขับไล่ และอาวุธนำวิถี การปฏิบัติการอิเล็กทรอนิกส์ การใช้โดรนและหน่วยพิเศษ เพื่อตัดต่อระบบสนับสนุน พร้อมกับการรวบรวมหลักฐานดาวเทียม เพื่อเปิดเผยต่อสากลเมื่อจำเป็น เป้าหมายคือทำให้ฝ่ายยั่วยุสูญเสียความสามารถและคิดหนักก่อนจะก้าวข้ามเส้นอีกครั้ง ท้ายที่สุด สงครามที่ได้ผลที่สุด ไม่ใช่การทำลาย แต่คือการสร้างความกลัวที่มีเหตุผล ให้เขมรรู้ว่าหากยังคงยั่วยุ จะต้องจ่ายค่าชดเชยทั้งเชิงยุทธศาสตร์ และเชิงนโยบาย จนไม่คุ้มที่จะเสี่ยงอีกครั้ง แล้วคุณล่ะ อยากเห็นไทยเลือกใช้ของใหม่แบบไหน ฉันจะเลือกการโจมตีเฉพาะจุดที่รุนแรงพอให้เข็ดหลาบ หรือจะเลือกบีบมันด้วยมิติที่ไม่ใช่แค่กระสุน ให้เขาเจ็บทรมานทางการเมืองและเศรษฐกิจจนต้องยอม แหล่งอ้างอิงสำคัญ รายงานข่าวต่างประเทศเกี่ยวกับเหตุการณ์ชายแดน และการใช้กำลังของเครื่องบินรบในช่วงที่ผ่านมา พร้อมรายงานวิเคราะห์ดาวเทียม และแถลงการณ์ทางการของไทย ที่ชี้ถึงการจับตาของนานาชาติ เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ